วัสดีครับผม Khrin Kanchai นะครับผมทั้งสองคนตอนนี้อยู่บนเวทีแล้วจะไม่ปรบมือต้อนรับหน่อยเลยครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งานวันคนพิการสากลจังหวัดราชบุรีนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช้าอากาศดีๆแบบนี้นะครับเรามาร่วมทำกิจกรรมดีๆนะครับ
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้ก็มีเรื่องดีๆ มากมายหลากหลายเลยนะคะ รวมทั้ง เราไม่ได้มีของ เรามีไม่ได้กลับบ้านแบบมือเปล่านะคะ
มือเปล่าแน่นอนนะครับ
เรายังมีของติดไม้ติดมือด้วย
ถูกต้องครับ
ทุกคนต้องได้แน่นอน
ครับเบื้องต้นนะครับในฐานะของพิธีกรขออนุญาตชี้แจงวัตถุประสงค์ของการจัดงานวันคนพิการสากลจังหวัดราชบุรีประจำปี
ใช่ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโดยมีกิจกรรมสำคัญภายในงานนี้นะครับจะมีอะไรบ้างทั้งภาคความรู้และก็ภาคกิจกรรมมีดังนี้ครับจะมีการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้แก่คนพิการและหน่วยงานมีการดำเนินงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการเพราะว่าถือว่าบุคคลเหล่านี้เป็นบุคคลสำคัญไม่เพียงแค่มีแค่ทุนทรัพย์แต่ต้องมีจิตใจที่เอื้อต่อมนุษย์โลกด้วยกันด้วยนะครับผมแล้วก็ลำดับต่อไปนะครับผมจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านสมพิษหลวงแจ่มพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดราชบุรีเป็นผู้กล่าวรายงานการจัดงานวันคนพิการสากลจังหวัดราชบุรีประจำปี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในลำดับเดียวกันนะครับขอเรียนเชิญท่านวริษฐาสงวนเสริมศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนะครับประธานในงานกล่าวเปิดงานในวันนี้ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ